เออ
อ่า คือค่ะตาตาฝากน้องดู
สีฟ้าผ่านสีฟ้าครับ
อ๋อ อ่าต่อไปสีฟ้าพี่อสามพี่ปาล์มพี่มิกฟิลและพี่ออมค่ะ ไปแล้วพี่มิกฟิลกับพี่อินนะคะพี่มิกฟิลกับพี่อินออมไปเลยแล้วครับวิ่งเร็วๆมีการส่งยิ้มให้กันด้วยนะวิ่งแล้วมีการส่งยิ้มเลยวิ่งเร็วๆ
ออกไปแล้วครับโอ้ เอาละครับ โอ้
พี่แข่งกับพี่ออมพี่แข่งกับพี่ออม
สีชมพูมาเลยครับ ชมพูนำสีชมพูแล้ว
ออมแล้วครับออมเอาแหม
อ่าชมพูแซงครับชมพูแซง
ทีมทิกทิกสูงไม่ยอมไม่ยอมวิ่งไปยิ้มไปนะคะส่ง
โอ้โหครับ
สีชมพูนำอยู่นะครับตอนนี้สีชมพูนำอยู่
ครับ
ออมนะครับพี่ปาล์มตามติดชนะไหมชนะไหมไม่ทันนะคะสีชมพู
ครับเอาละสีฟ้าตามหลังครับ ไม่ทัน สีฟ้ามัวแต่จะเอามะพร้าวไปขายสวนอยู่ครับ
โอ้โห ใจเย็นค่ะใจเย็น
จะเอามะพร้าวไปขายสวน
อ๋อจะพาขายสวน รออยู่ใช่ไหมรถจอดอยู่ด้านหลังค่ะ รถจอดอยู่ด้านหลังต่อไปเป็นรายการที่สองวิ่งพองค่ะ
วิ่งไม้พลองครับ
วิ่งไม้พองนะคะ
ครับ
เก็บเลยครับเก็บ
สีชมพูนะครับระดับเตรียม
เก็บมะพร้าวมาเลยครับพี่กิ๊กเอาไปขายเลย
สี่คนใช่ไหมครับ
เครื่องเอาไปสมุนได้เลย
สี่คนนะครับสี่คน
อ๋อ คุณโจ๊กจะเอาใช่ไหม เอามะพร้าวคืนนี้อย่าไปแคะเล่นเลยคุณ
เปล่าครับจะไปทำหมอน
อ๋อ
คนโบราณเองเขาบอกว่าอยากเรียนหนังสือเก่งต้องเอามะพร้าวทำหมอนนะครับ
ทำไมอ่ะ
ก็เวลานอนนอนมะพร้าวเนี่ยมันจะไม่นิ่งครับนอนนิ่งได้พอมันก็จะหลับหน่อยก็ก็ตกหมอนก็ลุกขึ้นมาอ่านหนังสือครับ
อ๋อ ต่อไปนะคะเป็น ของระดับเตรียมอนุบาลค่ะ
ครับเตรียมอนุบาลสีชมพูนะครับน้องอาชินะครับน้องต้นน้ำและน้องจุ๊บจุ๊บโอ้โหน้องจุ๊บจุ๊บ
แล้วก็น้องอะไรคิดสั้นอีกคนหนึ่งค่ะ
ครับ
ต่อไป
อ๋อ
สีฟ้า
น้องคิตตันอีกคนหนึ่ง
มีน้องเพื่อนน้องโฟกน้องบัวและ น้องหนูค่ะน้องหนูวันนี้ไม่มาขอตัวแทนด้วยนะคะ อ่าวิ่งไม้พรองระดับเตรียมอนุบาลนะคะ
อ่าวิ่งไม้พอง กลัวไม้พองแล้วร้องไห้แล้ว
อันนี้เล่นเป็นทีมค่ะฮะ
ร้องไห้แล้วกลัวไม้พอง
ร้องไห้อ้าวร้องก็แข่งเห็นไหมล่ะ
ครับเออดู
เดี๋ยวให้คุณพ่อขี่ด้วย
อ๋อยังห่วงของกิน
อ๋อจะกินน้ำโอ้
เขาจะกินน้ำครับ
ย
เขาก็จะกินน้ำ
อากินด้วยแข่งด้วย
เมื่อกี้กองเชียร์สีฟ้าปุ๊บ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 ขึ้นเงียบไปแล้วครับ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะร้องด้วยวิ่งด้วยนะคะดูนะคะขา
ครับ
ขา เดินไม่คานจะงัดไข่อยู่แล้วค่ะคุณหลงค่ะ
นะครับ
ไม้คานงัดไข่ตัวจะลอยอยู่แล้วค่ะ ตัวยังยืนไม่ได้เลยไม้คานงัดอยู่นะคะ
และและดูสีชมพูเขาทำหน้าด้วยสาวฟิลิปปินส์ด้วยนะ
พี่พี่ร้องแล้วเจ็บไข่นะคะ
สีชมพูสาวฟิลิปปินส์ทำหน้าเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ้าวเตรียมตัว
เตรียมตัวครับ
เอาสีฟ้ายังนะคะสีฟ้ายัง
เอาละครับ เอ๊ะอ่าวิ่งไม้พอง
อ้าวนะคะ
ครับเอ๊ะไม้พองนี้อีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าสกีนะ
ทำไม อ๋อสกีบก
ก็สกีโบกครับเขาเรียกว่า
อ๋อสกีบกนะอ้าวกรรมการไปแล้
เอาปล่อยออกมาแล้วครับ
ว
เอา
โอ้โห
วิ่งไปด้วยร้องไห้ไปด้วยครับ
วิ่งด้วยร้องไห้ด้วยเป็นไงล่ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ร้องด้วยวิ่งด้วยอ้อมลูกอ้อมอ้อมอ้อมโอ้ต้องอ้อมไม่เป็นไรลุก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 พี่พี่ติ๊กเจ็บร้องยังไงคุณหลงพี่พี่ติ๊กเจ็บเขาร้องยังไงเสียงพี่พี่ติ๊ก เร็ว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 โอ้ยยังจะเดินช้อปปิ้งเนาะ เอาเอาสีชมพู เย้ ได้ลงแล้วได้ลงแล้ว ต่อไปเป็นพี่อหนึ่งนะคะพี่อหนึ่ง นิดหน่อย ร้องด้วยเล่นด้วยเห็นไหมสปิริตสูง
ครับ คุณแม่ต้องคอยเข้ามาโหครับ สปิริตนักกีฬาครับอย่างนี้นะครับ
ครับ
ครับต้อง
ต่อไปเป็นน้องอหนึ่งค่ะ
อหนึ่งสีชมพูนะครับมีน้องนัทน้องไอซ์น้องอัญญาและก็น้องจูน
สีฟ้านะคะมีน้องสตาร์ทน้องกีตาร์น้องมิ้นและน้องยุ้ยค่ะ สีฟ้าพร้อมแล้วนะคะ
เอาละครับนักกีฬาทั้งสองสีเข้าประจำที่นะครับ กับกรรมการนะครับคุณครูก๊อฟนะครับคุณครูก๊อฟจะเป็นผู้ปล่อยตัวนะครับ
เสื้อฉันนึกว่าเสื้อลอยอยู่
เห็นแต่เสื้อใช่ไหม คือ ต้องเข้าใจว่าวันนี้อากาศแหม อากาศร้อนนะครับ
ดิฉันอยากจะยกเชียงใหม่มาที่นี่จังเลย
เห็นแต่แกดำแบบนี้นะ
ค่ะ
ใจดี
ดีใช่ไหม
ครับครับอ้าวพร้อม
น้องพีทอยู่ไหมคะน้องพีท
เอาละครับ
หนึ่งนะคะน้องเดินแบบชิวๆ
เอาละครับ ครูเต้ครูเต้นั้น ให้สัญญานะครับน้องไม่เตรียมนี่ครับ
น้อง
ต้องให้สัญญานะครับ
ไม่ไม่ไม่ตื่นเต้นอะไรมากมายชิวๆเดินแบบชิวๆ
เอาละครับกลับลำมาแล้วครับกลับลำมาแล้ว
ด้านซ้ายขวาซ้ายเหมือนเดินพาเหลเลยนะโอ้โห
กลับลำมาแล้ว สีชมพูนั้นกลับลำไปก่อนครับ
เอามาจูคิดแม่นมากเลยสีฟ้าเร็วๆเอาไป
เอา เอาละครับ
น้องอัญญาเดินแบบสบายๆโอ้โหสีชมพูเนี่ย
สีฟ้านั้นใจเย็น ใจเย็นนะครับสีฟ้า
สีชมพูแบบเดินทิ้งทิ้งเลยอ่ะทิ้งเลยอ่ะโอ้โห
ยังไงยังไงก็เข้าแน่นอนครับ
เข้าแน่นอนก็เลยปล่อยเลย
เออ โอ้โห
สีชมพูเข้าไปแล้วนะคะต่อไปเป็นอสองค่ะ
ครับอนุบาลสองนะครับสีชมพูนะครับสีชมพู น้องซิมน้องซีน้องฟ้านะครับ
สีฟ้าค่ะน้องปั้น น้องนนท์น้องพีมและน้องซาชาค่ะ
อืมกีฬาอวกาศเนี่ยถ้าช่องเจ็ดสีมาดูเนี่ยเขาต้องเอาออกสเก็ตข่าว
ค่ะ
ของเราก็ไม่แพ้ที่อื่นเลยนะ
ใช่
โอ้น่ารักมากเลยครับ
เราลืมติดต่ออบตเพราะตอนนี้เขาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเขาจะมา
เดิน มาใช่ไหม
เดี๋ยว
มาใช่ไหม
อะไรอะไรนะท้องถิ่นนะเคเบิลท้องถิ่น
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเคเบิลท้องถิ่นเขาจะมาเลย
กำลังมาใช่ไหม
ใช่ครับแต่จะมาทันหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่เขาจะมาจริงครับ
ถึงนี่กี่โมง หกโมง
มาจริงๆ
ใครคะ สี่
ครับ
สี่คนค่ะ
อ่าตั้งตั้งให้เสมอตั้งให้เสมออย่าวิ่งเสียเปรียบครับ
สีชมพูนะคะมีน้องน้องซิมน้องซีน้องฟ้าฟ้าสองฟ้าค่ะ
ฟ้าสองฟ้า
น้องซิม น้องซี แล้วก็น้องฟ้าสองฟ้าค่ะ
ความร้อนไม่เป็นอุปสรรคครับ
ใช่ค่ะ
ครับไม่เป็นอุปสรรค
แต่หน้ามืดเลย ไม่เป็นอุปสรรคเลยค่ะ
ถ้าถ้าลมมันเย็นๆนี่มันจะดีมากออกไปแล้วครับ
เอาไปแล้
ออกไปแล้ว
วสีฟ้านะคะ
สีฟ้าสีฟ้าพยายามลากลาก
ไปแล้วโอ้โห
โอ้สีชมพูนำลูกเลย
สีชมพูขายาวมากเลยก้าวจับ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 เรือแล้วนะครับสีชมพูสีฟ้ากลับเรือไม่ให้ตามเลยลูก
สีชมพูนำลูกเลยครับ สีชมพู นำลูกครับ น้องซิมนั้นปิดท้ายขบวนนะครับ
เอาล้มลูกเอาเก็บเพื่อนก่อนลูกเก็บเพื่อนก่อนเก็บเพื่อนก่อนช้าไปเลยมีทันไหมเออไม่ร้องด้วยไม่ร้องด้วย
โอ้ น้องซิมนั้นเป็นคนถือท้ายครับ โอ้ ครับ ครับสีฟ้าสีฟ้าเออน้ำใจนักกีฬา
โอ้เก่งมากเก่งมาก
ครับ ในที่สุดเราก็พาเรือเราเข้าถึงฝั่ง
ค่ะพาเรือเข้าถึงฝั่ง ต่อไปพี่อสามค่ะพี่อสาม
อสามนะครับอสามสีชมพูนะครับสีชมพูน้องเขตน้องมุกน้องลูกแก้วน้องออมสินนะครับสีชมพูครับน้องลูกแก้วบอกว่าไม่ค่อยสบายอยู่ในวันนี้ใส่หมวกสีขาวครับ
สีฟ้านะคะน้องพีน้องโฟกน้องมิ้นและน้องโมจิค่ะ
ครับ ครับ อ่าเอาละครับน้องลูกแก้วจะเป็นคนถือท้ายหรือเปล่าอ๋อครับมีสี่คนนะครับมีสี่คน อ่าสู้สู้สู้ สู้เปล่า
รู้เปล่ารู้เปล่า
สู้ไม่สู้
เออ
สู้ โอ้สีสีฟ้านั้นขู่ขวัญเอาไปตัวมาแล้วครับ
เร็วเร็ว
โอ้โหคุณอาสามครับลองดูครับ
โอ้ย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 วิ่งวิ่งโค้งโค้งแล้วครับโค้ง
โอ้โห เอาชมพูกลับลำได้ก่อนครับชมพูกลับลำได้ก่อนอ่า คุณเขตคุณเขตครับโอ้
ไม่ทันนะครับไม่ทันนะครับเก่งมากลูกไม่ทัน
ครับ สีชมพูนั้น หนุ่ม
หนุ่มกว่าแล้ว
อ่าหนุ่มหล่อเขตนะครับ
หนุ่มเขตหนุ่มเขตนะคะหนุ่มเขตลูกข้าวเหนียวใช่อันนี้พันข้าวเหนียว
ลูกข้าวเหนียวครับ ลูกข้าวเหนียว พันข้าวเหนียวแรงดีครับ
เออนี่เห็นไหม
ครับหนุ่มอ่าหนองบัวลำพูครับ
ค่ะ
หนุ่มหนองบัวลำพูแข็งแรงมากเลย
ต่อไปเป็นรายการที่สามนะคะวิ่งกระสอบค่ะ
วิ่งกระสอบนะครับ วิ่งกระสอบผสมนะครับ ชายหญิงนะครับ ชายสองหญิงสองใช่ไหมครับวิ่งกระสอบ
นั่งพักก่อน นั่งในร่มก่อน นั่งในร่มก่อน
ใช่ค่ะ
นั่งพักก่อน
ครับ ครับกระสอบประยุกต์นะครับเป็นกระสอบประยุกต์ลายพรางครับเราไปยืมจากกรมทหารราบเปลี่ยนมาครับสชเขายกเลิกเราเลยไปขอมาครับไปขอเขามา
อันนี้ชชช
ครับเป็นของชชเขา
ใช่
พอดีเขายกเลิก เราเลยเอามาแทนครับ
อาใจแล้ว
วิ่งกระสอบวิ่งกระสอบเดี๋ยวจะได้เห็นผีจีนเลยครับ
ค่ะ สีฟ้านะคะน้องยาคูน้อง